ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาดูคลิปทหารกันนะครับหน่วยรบพิเศษ SSO ครับผม ซึ่งช่องนี้ก็ไม่ได้ทำมาสักพักหนึ่งแล้วนะเพราะว่าต้องรวบรวมหลายๆคลิปแล้วก็ดูแบบว่าทีเดียวนะเพราะว่าเขาจะทำเป็นคลิปแบบ1นาทีกว่าๆเนี่ยเยอะนะผมนะเขาจะไม่ได้ทำเป็นคลิปยาวมากนะผมใครที่ชื่นชอบเกี่ยวกับหน่วยรบพิเศษของยูเครนต่างๆนะผมนะ ก็สามารถไปติดตามช่องนี้ได้นะผมนะ เดี๋ยววันนี้เราจะดูทั้งหมด3คลิปนะผมนะคลิปละประมาณ1นาทีกว่าๆนะเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะผมซึ่งวันนี้ต้องบอกกันเลยนะว่ามีคลิปที่น่าสนใจมากนะผมนะคลิปแรกนะครับที่เราจะไปดูครับมีชื่อคลิปว่าที่แคว้นคาร์คิฟหน่วยปฏิบัติการพิเศษครับผมกองกำลังลาดตระเวนปะทะกับข้าศึกในพื้นที่เขตเมืองครับผมนะมีใต้ล่างคำอธิบายครับผมเขียนไว้บอกว่าวิดีโอปฏิบัติการจริงครับผมของโอเปอเรเตอร์ครับผมจากกองพันที่8แห่งกองกำลังปฏิบัติการพิเศษ SSO ในแคว้นคาร์คิฟครับ ระหว่างการลาดตระเวนกลุ่มปฏิบัติการพิเศษก็ได้ตรวจพบศัตรูครับผมในพื้นที่ในอาคารแห่งหนึ่งครับผม และก็มีศัตรูอยู่จำนวนมากครับผมและมีตำแหน่งยิงที่เสริมความแข็งแกร่งไว้แล้วครับผมกลุ่ม SSO เนี่ยสามารถถอนตัวจากการปะทะครั้งนี้ได้โดยที่ไม่สูญเสียกำลังพลเลยสักคนเดียวนะครับผม อาคารดังกล่าวข้าศึกใช้เป็นจุดตั้งรับและก็ยิงศัตรูครับผมต่อมาตึกดังกล่าวได้ถูกทำลายลงอย่างสมบูรณ์ในเวลาต่อมาโดยใช้ทุ่นระเบิด TM 72 ครับผม กองกำลังปฏิบัติการพิเศษเหนือความเป็นไปได้เสมอครับผมเดี๋ยวเราไปดูคลิปนี้ก่อนนะครับว่า เป็นอย่างไรนะผม นี่มันเขตในตัวเมืองคาร์คิฟครับผม หน่วยรบพิเศษของยูเครนเขาบุกไปครับผม เขาบอกว่ากลุ่มทหารรัสเซียมีจำนวนมากเลยนะอยู่ตาม เนี่ยแหละในอาคารต่างๆที่อยู่ข้างหน้าเนี่ย ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ นี่มันค่อนข้างเดือดอยู่เนี่ย กดเทปสีเหลือง ช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นบ่อยนะเห็นแต่สีน้ำเงินเยอะนะผม โอ้นี่อยู่ใกล้แค่แบบนิดเดียวเอง คือแต่ว่ายังโชคดีอยู่นะว่าฝ่ายแบบว่าด้านหลังอะตรงนู้นเนี่ยพื้นที่ตรงเนี้ย ไม่มีทหารรัสเซียไปอยู่ตรงนี้นะ คุณลองนึกดูดิว่าถ้าเกิดว่าหน่วยนี้ก็มาอยู่ตรงนี้กันนะแล้วมีแบบว่าทหารอยู่ตรงนี้นะ ผมไม่อยากจะนึกภาพเลยนะ แต่ผมว่าเขาน่าจะตรวจสอบดีแล้วนะว่าแบบไม่มีอยู่แน่นอนโอ้นี่เดินยิงอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย วิ่งไปยิงไปอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย เดือดเกิน ว้าว โอ้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปเลยนะที่ เขาเข้ามาโจมตีนะในแคว้นคาร์คิฟนะผม แล้วก็ กะว่าจะปิดจ็อบแหละแต่ว่า ทนไม่ไหวนะยิงต่อสู้ไม่ไหวนะก็เลยถอยกำลังล่นออกไปในพื้นที่ครับผม นี่มาให้เราดูเหมือนเรียกน้ำย่อยยังไงไม่รู้นะ ถ้าลงเป็นคลิปยาวๆก็น่าจะดีนะช่องนี้นะ แต่เป็นการยิงต่อสู้ที่ค่อนข้างเดือดอยู่ จริงๆเขาก็จะพยายามเข้าไปข้างในให้ได้แหละนะแต่มันแบบว่า เข้าไปไม่ได้จริงๆนะ เขาประเมินสถานการณ์แล้วนะเขาก็เลยถอยออกดีกว่า ก็ถือว่าไม่มี ใครได้รับบาดเจ็บหรือว่าสูญเสียก็ถือว่าเป็นผลดีครับผมคลิปนี้ครับผม คลิปต่อไปนะครับผมที่เราจะไปดูนะผมนะ มีชื่อคลิปว่า Operator ครับผมของกองกำลังปฏิบัติการพิเศษหน่วย SSO ครับผมได้กวาดล้างตำแหน่งของศัตรูในแคว้นโดเนตครับผมอันนี้ก็อยู่อีกพื้นที่หนึ่งแล้วนะผมส่วนใต้ล่างคำอธิบายครับผมเขาบอกว่ากองกำลังปฏิบัติการพิเศษ SSO ครับผมกวาดล้างตำแหน่งของศัตรูในแนวรบโดเนตครับผมนักรบปฏิบัติการอย่างลับๆรวดเร็วและแม่นยำผลจากการปฏิบัติการพิเศษในกลุ่ม SSO สามารถกำจัดศัตรูได้3นายครับผมและยึดวิทยุสื่อสาร รวมถึงเอกสารส่วนบุคคลได้ครับผม ไม่มีการเคลื่อนไหวแบบสุ่ม มีเพียงการทำงานอย่างสอดคล้องประสานงานกัน และสมาธิที่เยือกเย็นและผลลัพธ์ที่ชัดเจน กองกำลังปฏิบัติการพิเศษ อยู่เหนือความเป็นไปได้เสมอนะผมป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะ เขาปฏิบัติการแบบเงียบๆคลิปนี้นะครับ อ๋อนี่ทหารรัสเซียอยู่ในหลุมสนามเพาะอันนี้ดิ โอ้นี่ลงเข้าไปยิงอย่างนี้เลยเนี่ย คือเขาค่อยๆแบบย่องๆมาเงียบๆนะแล้วก็ เข้ามาถึงหน้าปากหลุม แล้วก็ยัดระเบิดลงไปแล้วก็ยิงยัดเข้าไปเรื่อยๆ นี่มันเป็นอะไรที่บ้ามากเนี่ย โคตรเสี่ยงเลยนะ แล้วก็เดินลงไปข้างในหลุม โอ้จริงๆนะคือผมอยากจะบอกว่าข้างในหลุมเนี่ยมันค่อนข้างกว้างด้วยนะทุกคน ถ้าดูดีๆเขาเดินก็ไปลึกอยู่นะ เนี่ยดูดิ เหมือนว่ามันจะมีทางเลี้ยวด้วยนะ แล้วเขาก็ตามยิงทั่วเลยนะ เคลียร์หลุมเลย ของทหาร รัสเซียที่น่าจะเสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้นะผม เอาจริงๆแล้วคือคลิปในลักษณะแบบนี้นะมันมีให้เราเห็นค่อนข้างบ่อยอยู่แล้วนะผมแต่จริงๆแล้วหน่วยทหารรัสเซียเนี่ยเขาก็มีโอกาสที่จะวอลวิทยุเนี่ยเรียกกำลังเสริมอยู่นะ ในระหว่างที่เพื่อนแบบว่ากำลังจะมาช่วยหรือมาไม่ทันอะไรเงี้ยนะ มันมีเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยขึ้นค่อนข้างที่จะบ่อยนะในคลิปของกลุ่มของทหารรัสเซียเขาคือส่วนใหญ่ที่เขาเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยเขาจะเรียกคนมาช่วยแบบว่าเสมอว่าเขาโดนล้อมแล้วนะผม แต่มันก็ขึ้นอยู่ที่ดวงไงว่าเพื่อนจะมาช่วยทันหรือเปล่า นะ หรืออาจจะมาช่วยไม่ทันอะไรเงี้ยนะ มันก็จะมีเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยขึ้นได้นะผมคลิปต่อไปนะผมนะ เขาบอกว่าแนวรบโดเนตครับผมกลุ่มปฏิบัติการพิเศษ SSO ครับผมจัดการทหารรัสเซียครับผม ใต้ล่างคำอธิบายครับผมเขียนว่าแนวรบโดเนตกลุ่มปฏิบัติการพิเศษของยูเครนครับผมกำจัดทหารรัสเซียระหว่างการปฏิบัติการพิเศษโอเปอเรเตอร์ของกองพันที่ 8 แห่งกองกำลังปฏิบัติการพิเศษของยูเครนได้ตรวจพบและทำลายกลุ่มก่อวินาศกรรมครับผมลาดตระเวนของศัตรูผลจากการปฏิบัติการครั้งนี้ครับผมประสบความสำเร็จในการทำให้กองกำลังของ SSO สามารถกำจัดทหารรัสเซียได้ถึง3นายครับผม นอกจากนี้ยังได้ยึดอาวุธและก็อุปกรณ์สื่อสารต่างๆรวมไปถึงเอกสารของฝ่ายศัตรูด้วยครับผมกองกำลังปฏิบัติการพิเศษ เหนือความเป็นไปได้เสมอครับผม เดี๋ยวเราไปดูครับอีกคลิปหนึ่งครับผม นี่น่าเป็นคลิปล่าสุดที่เขาเพิ่งลงไปนะครับ ถ้าเป็นแนวลุ้นแบบว่าระทึกมากๆเนี่ยก็ต้องแบบหน่วยนี่แหละนะครับ แบบแนวออกแบบว่า บ้าๆหน่อยอะไรเงี้ยนะครับ เสียงปืนแบบนี้แม่งโคตรแสบท้องเลยนะ เสียงแม่งแหลมชิบหายเลย โอ้ เจรจาขอมอบตัวหรือเปล่า นี่ทหารรัสเซียเนี่ย3 นายอะ โอ้นี่เขาใช้ มือปืน sniper ป่ะยิงไกลป่ะเนี่ย อ๋อ ให้เพื่อนก็ยิงก่อนนะเราค่อยค่อยลุกขึ้นไป ดูผลงานนะ มันก็เดือดเกินยิงโดนอยู่ข้างบนน่ะ <laughs> อะไรวะเนี่ย โดนมาบินช้าๆอยู่ด้านบนเนี่ย What the fuck นี่มันจะเกินไปแล้วนะ คลิปที่น่าสนใจครับผมนะ แนวรบโดเนตครับผมนะ คือจริงๆแล้วช่องนี้ก็ทำคลิปโอ้โห บอกเลยว่า จัดหนักจัดเต็มทุกคลิปนะ มีศพกระจายนะครับผม เขาจะทำแบบคลิปแบบว่าสั้นๆนะไม่ได้ทำคลิปยาวมากนะครับผม แต่ก็ดูได้อะดูแบบว่าแป๊บเดียวนะดูเสร็จก็ไปทำ อย่างอื่นต่อนะไปทำงานต่อ นะแต่ถือว่าแต่ละคลิปก็ถือว่าเขาตัดเฉพาะแบบว่าเนื้อมาเลยนะผมนะก็ค่อนข้างที่จะศึกษาได้เลยนะผมนะ